สวัสดีค่ะเอนะคะ วันนี้พามาดูที่แปลงนี้นะคะ คือนี้ทั้งหมดเนื้อที่ 14 ไร่นะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะ เป็นทางหลวงชนบทค่ะ แปลงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ3เฟสอยู่หน้าแปลงนะคะ จะมีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้า บ่อน้ำนี่คือจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ1ไร่ได้นะคะ นี่นะคะจะอยู่ติดกับถนนลาดยางแล้วก็เข้าไปนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่นะคะ จะมีบ่อน้ำบ่อใหญ่นะคะ บ่อน้ำนี้ก็คือขนาดอยู่ที่ประมาณ1ไร่นะคะ บ่อน้ำคือถ้าเกิดคนที่ว่าสนใจที่จะมาทำโคกหนองนานะคะ ก็คือแปลงนี้นะคะ แล้วแถวนี้คือส่วนใหญ่จะทำนานะคะ ทำนา อันนี้ก็คือจะเป็นนาปรังนะคะ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ แล้วก็ อันนี้คือจะเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ด้านหน้านี่จะมีบ่อน้ำ1บ่อนะคะ คือเป็นบ่อน้ำที่เก็บเอาไว้สำหรับในการที่ทำการเกษตรทำนานะคะ ก็คือคนที่สนใจจะมองหาที่ดินมาทำการเกษตรนะคะ ทำนาทำสวนนะคะ ก็คือเรียกว่าแปลงนี้จะเหมาะมากนะคะ เรียกว่ามีน้ำอุดมสมบูรณ์ แล้วก็คือสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้มีชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้าน มีน้ำไฟนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะ นี่นะคะ ติดกับถนนดำเลยนะคะ เนื้อที่แปลงนี้ทั้งหมด 14 ไร่นะคะ เป็นทางหลวงชนบทเส้นนี้ก็คือเรียกว่า เป็นเส้นทางที่สามารถไป อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีได้นะคะ คือที่แปลงนี้จะอยู่ที่ตำบล หนองปิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ค่ะ นี่นะคะ มีน้ำเพียงพอในการที่จะทำการเกษตรทำสวนของครอบครัวเราได้เลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ ก็คือแปลงนี้จะขายยกแปลงนะคะ ราคาของเจ้าของก็จะราคาไม่สูงนะคะ ขายอยู่ที่ ไร่ละ 150,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองปิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทั้งเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ มีบ่อน้ำ1บ่ออยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนลาดยาง ไฟฟ้า3เฟสผ่านหน้าแปลงนะคะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ อยู่กับธรรมชาติมีความสงบ